อุ้ย สวัสดีครับ Let's go go ไปทำงานกับ Food Passion เนาะไปถ่ายงานชนะ
ครับ อย่างแรกผมก็เรียกวินนะครับ ไป เอ็ม อาร์ ที ก็สภาพตอนเช้าก็เป็นแบบนี้ครับ อ่ะ ต่อบินสักแก้วครับ เห็นมันมีก็เดินผ่านก็ซื้อ เออ มาอร่อย อร่อยจริง เดินเดินวอกแวกวอกแวกนะครับ อันนี้ก็อยู่ กระทรวงนะครับ นั่งไปต่อเตาปูน นะครับ ก็คนก็จะประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ก็ถึงสยามแล้ว โง่นะครับ เดินจากสยามไปเซ็นทรัลเวิลด์ อ้าว หนุ่มนอก นอกคอก นอกทุ่ง นี่เข้ากรุงนะครับ อันนี้ก็ถ่ายงานนะครับ พี่มอสตากล้องของเรา ซึ่งงานนี้ผมก็ได้เป็นคนถ่ายนะครับ ซึ่งเป็นงานแรกและงานสุดท้าย <laughs> ว่าจะย้ายกลับไปเรียนปกติแล้ว นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพตอนถ่ายงานนะครับ มีพี่เนย พี่จิตร พี่มอสนะครับ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ของชานานะครับ อยู่ในเครือ Food Passion ก็ถ่ายไปถ่ายไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมนะครับ อันนี้ก็จะถ่ายเป็น เอ่อ โปรโมชั่นซัมเมอร์นะครับ ใครสนใจก็ไปกินได้นะครับ เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นหกครับผม
เป็นไรครับเนี่ย ลองโควิด อ๋อ นึกว่าเป็นคนหล่อ เฮ้ย
ก็เดินนะครับ อันนี้ก็ไปหาซันแวะไปปิ่นเกล้านะครับ แล้วก็เดินจาก เอ่อ เมเจอร์ปิ่นเกล้าไป เอ่อ ตลาดอินดี้อ่ะ ก็เป็นกิโลครับ จนฟ้ามืดเลย เหนื่อย เหงื่อก็แตก หิวก็หิว อันนี้ก็เดินถึงตลาดอินดี้อะครับ แล้วก็นั่ง เอ็ม อาร์ ที กลับ เดินชิลๆ เติร์ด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 นะครับ แล้วก็กลับมาเตาปูนเหมือนเดิม แล้วก็ นี่รัฐสภา แล้วก็ต่อจากเตาปูนมากระทรวงเหมือนเดิมครับ วนลูปกลับมาที่เดิมนะครับ
อยู่ในลิฟต์ที่เดิม ถึงแล้วครับ